อ่าก็ขอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้ก็ อยู่กับผมแล้วตอนนี้ผม โอ้โหเพิ่งเลิกงานนะครับก็เพิ่งโอ้โหก็เป็นแดกเหล้ามาแล้วก็เมาเหล้าสุดๆเลยชีวิตนี้นะก็ตอนนี้อยู่ใน skin เขาเรียกว่าเป็น skin ผู้หญิงนะครับก็มีชื่อว่าไอ้เชอริด้านะครับ หลายคนคงเล่นออฟไลน์แล้วไปเจออีนี่นะในภารกิจนะที่มันชอบแข่งรถในอีนี่ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะอ่าอันนี้ <laughs> อันนี้เรา อันที่จริงผมจะไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเหมืองพอดีผม อี เอส ซี ไว้ตั้งแต่บ่ายสองแล้วก็เพิ่งเข้าเกมมา <laughs> ไอ้ไม่ใช่เข้าเกมมามาเปิดคอมมาก็มามาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ผม ผม on ไว้ตั้งแต่สองโมงเช้าบ่ายสองผมมาเปิดอีกทีนึงแล้วก็ เปิดแล้วก็มาเปิดอีกทีนึงก็เป็นเวลาอันยาวนาน อันอันยาวนานแล้วก็อันยาวนานนะครับ อันนี้ใครจะได้ใบแตกก็บอกนะครับก็มีอยู่เจ็ดใบก็ขายอยู่ประมาณยี่สิบวอนะครับเจ็ดใบนี่ ถือว่าใช้ได้นะราคาไม่กดไม่กดชาวบ้านชาวเมืองก็ก็เป็น อะไรที่สุดยอดนะผมว่าแต่คลิปนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรมาอัดเล่นๆมา ขี่รถเล่นเฮ้ย โอ้โหมีรถโอ้โหใครเอารถใครเอารถทุเรศมาไว้แบบนี้วะโอ้โหมัน เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะผมว่าเนี่ยโอ้โห รถเดี๋ยวเดี๋ยว เออช่างแม่งนะไม่เกี่ยวกูเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราอันดับแรกเราไปคุยขยะกันก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมนี่เป็น ผมนี่หัวหน้ามาเฟียเก่านะผมนี่หัวหน้ามาเฟียรุ่นแรกนะผมบอกให้นะผมโอ้โหเป็น อะไรที่สุดยอดเดี๋ยวผมจะไปคุยขยะก่อนตอนนี้เราไปอยู่ใน skin ผู้หญิงนะก็จะ มีหลายคนเล่นกับผมแล้วก็อยากได้ผมเป็นเมียหรอผมเอา skin นี้แหละมันเล่นเลย พอผมมาเล่น skin นี้โอ้โห กูตายกูตายเฮ้ยอู้อู้อู้ อู้อู้อู้โอ้ดีบีไอ้ควยเอ้ยไอ้สัตว์ดีบีไอ้เหี้ยกูยอมตายเลยว่าแต่กูได้คุยกันอย่างแล้ว เหี้ยดีบี ดีบีมึงว่ามึง ยังไงเออดีบีมึงว่ามึงเก่งเหรอวะโอ้โหขี่มอไซค์มามาดีบีใส่กูเหี้ยเอ้ยว่ามึงมึงก็ว่ามึงเก่งเหรอมึง มึงทำร้ายคนแบบโอ้โหมึงอย่าให้กูเป็นผู้คุมตัวนะมึงเดี๋ยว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  อย่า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 คิดจะหาวกับกูแบนแม่งหมดเลย ถ้ากูได้เป็นนะอันนี้อันนี้คือ ไม่อยากพูดเยอะ ไปดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสำหรับใครที่อยู่แก๊งมาเฟียครับผม หลายคนอาจจะบอกว่าไอ้ แก๊งมาเฟียฐานไกลจากประตูแต่ผมมีวิธีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแนะนำกันนะครับอันดับแรกคุณกด C กด C นะครับ C ปุ๊บมันจะนั่งแบบนี้นะ แล้วคุณกด W แล้วก็ Space Bar แล้วคลิกขวาแช่นะครับ กดไล่ไปเลยว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสามนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันอันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจทำเดี๋ยวผมจะตั้งใจทำหนึ่งสองสามนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ไม่ได้ไม่ได้โปรไม่ได้อะไรมันเป็น มันเป็นบั๊กของเซิร์ฟ อ่ะเข้าใจกันด้วย นี่มันก็จะเร็วแบบนี้โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดนะผมว่า เราจะมายิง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 แม่งเออยิงแม่งทุกคนเลยโอเคครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เอ้ยใครมันดูตัน มึงมาทำอะไรนี่นี่กูยิงแม่งเลยปืนกูบวกตอนนี้ปืนผมบวกประมาณ ลบห้ามั้งผมจำถ้าผมจำไม่ผิดมันโอ้โหได้กันมาหมื่นสองเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูปืนผมดูปืนมงกันนะครับ อาวุธทั้งหมดใช่ไหม โอ้ปืนผมบวกสี่โอ้โห แต่ใบกระแตกผมมีนะครับท่านผู้ชมครับผมมีใบกระแตกเอาอีก เจ็ดใบผมขายยี่สิบวอลนะสนใจต่อได้เลยเฟส ชิงอนุเอ้ยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไอ อะไรมาเฟซกูเฟซผมมีสองเฟซนะครับ แต่ แฟนผมไม่เล่น แต่เออไอเฟซหลักผมจะคือ ชิงอนุวัฒน์สุมละ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อีกเฟซหนึ่งคืออันนี้ผมหนีแฟนผมไปจีบกิ๊กจีบสาวจีบอะไรคือไอ้ คาโซลินะหลายหลายคนคงรู้นะไอ้ไอ้เฟซนั้น คืออันนั้นคือแฟนผมไม่รู้นะผม ผมสมัครสองเฟซไว้ เราจะได้สบายใจ เฮ้ยไม่ยอมตายว่ะไอ้ดีเลยนี่เจ็ดหกมึงไม่ตายใช่ปะ เดี๋ยวกูตื้มแม่งเออมันตายเออตายไปแล้วโอ้โห มันมันก็สุดยอดนะครับท่านผู้ชมอ่ะ เมื่อกี้เราไปตื้มคนเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเป็นอะไรที่ ผมว่ามันสุดยอดนะ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปวัดนะครับเดี๋ยวเราไปสวดมนต์กันนะครับก็เหลืออีกประมาณ ห้าสิบวิก็ เอ ที เอ็ม จะแจก วี สาม นะเฮ้ยไม่ใช่เราจำไม่ผิดนะ เอ ที เอ็ม จะแจกฉลากเออไม่ใช่ วี สาม จะแจก เดี๋ยวกูมาแล้วพวกมึงต้อนรับกูหน่อยวะเออต้อนรับกูหน่อยเอออย่ายิงดิกูยอมตายเอออุ้ยนี่นี่บวกสิบสองโอ้โหดีดีแล้วที่กูยอมตายสัตว์โอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาอัดเล่นๆนะก็ อัดไม่นานนะประมาณ เจ็ดแปดนาทีไม่ ไม่ก็สิบนาทีนะครับเดี๋ยว สำหรับใครที่เดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้เลยสำหรับใครที่ข้อมูลหายนะครับไอ้พวกที่ข้อมูลหายบ่อยๆนะยกเว้นโดนเติมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรก็ สำหรับใครที่ข้อมูลหายก็ เดี๋ยวผมจะแนะนำคุณสมัครใหม่เข้ามานะผมแนะนำให้คุณไปซื้ออุปกรณ์โทรศัพท์นะครับนี่ในเซเว่นมันจะมีอุปกรณ์มือถือนี่คุณคุณเลือกซื้อ ซื้อมือถือรุ่นไหนก็ได้แล้วก็ คุณเห็นไอ้เลขเก้านี่ไหมครับนี่ซิมการ์ดคุณซื้อไปเลยห้าสิบบาทเองเมื่อคุณได้ซิมการ์ดแล้วผมแนะนำ กันข้อมูลหายอันนี้สำคัญนะ
Get your hands out of my pocket.
เพราะว่าเพราะว่าผมดูหลาย ไอ ดี แล้วคือส่วนมากคนข้อมูลหายคือเขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์ ผมว่าเกี่ยวแน่นอนเลยกับเซิร์ฟนี้นี่กด spacebar นี่นะเมื่อคุณได้ซิมโทรศัพท์ได้เบอร์มือถือมาแล้วนะ เดี๋ยวเบอร์มือถือดูยังไงเดี๋ยวผมบอก นี่แล้วคุณมา บัตรเติมเงินโทรศัพท์ เออไม่ใช่ไอ้กดผิดคุณซื้อสมุด นี่นะบัตรอันที่สองเนี่ยนี่บัตรเติมเงินโทรศัพท์ ในที่ผมจะเติมไปดูไอ้ สักห้าสิบบาทก็แล้วกันนี่ ไอ้ไอ้คุณพิมพ์สแลชว่าเติมเงิน เติมเงินนะครับเมื่อคุณซื้อคุณจะมีเบอร์เบอร์โทรมานะครับเบอร์เบอร์เบอร์บัตรเติมเงินสามห้าแปดเจ็ดแปดศูนย์นะครับผมได้มา สามห้าแปดเจ็ดแปดศูนย์นี่ ก็เติมไปนะครับแบบนี้ผมมีโอกาสรัก น่ารักจังเลยไอ้นี่สิบสองได้ออกคลิปกูด้วยนี่โอ้โหสกินสกินนักบาสว่ะ
All that aggression.
วิธีเช็คเงินนะครับคุณก็พิมพ์ว่าเช็คเงิน นะ เช็คเงิน นี่ ตอนนี้เงินผมเหลืออยู่หกหมื่นหกร้อยยี่สิบบาทนะครับ ก็ นี่ ซื้อซิมโทรศัพท์เติมเงินโทรศัพท์กันข้อมูลหายนะคือ
Raise up, Mark.
ถ้าไม่โดนคนเติมเปลี่ยนชื่อก็กันไปเลยโอเค
Go smoke some shit.
ตอนนี้เราอยู่กับไอ้นักบาสนี่นะ นี่กูต่อยโอ้ย กดผิดไว้เฮ้ยโทษโทษไอ้น้องเนี่ยเดี๋ยวเราทำอะไรดีวะ เดี๋ยวเราทำอะไรดีทำอะไรดีเรา ทำอะไรดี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 มึงบอกกูดีวะโอ้โหเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้อ่ะครับ จบเลยคำนี้ จบเลย จบเลยคำนี้จบเลยคำนี้ จบเลยคำนี้เออจบเลยคำนี้อู้ โอเคอู้อู้เขาจะพาเราไปปิดแข็งเขียวไว้ครับผู้ชม เอาดีเอา ดีโอ้โห
Playing with me?
ตอนนี้เรามีทีมงานแล้วครับโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ผมมีทีมงานครับผมพี่เฮ้ยมันรู้จักกูหรือเปล่าวะทำไมมันรู้จักกูวะ
Can't I?
เฮ้ยมันรู้จักกูแล้ววะไอ้นี่มันใครวะไอ้ดีแปดหรือเปล่าไอ้หก เลเวลยี่สิบเอ็ดชื่อฮูลุม ฮูเอส ฮูเอส ผมรู้แนวพี่แล้วอู้ จบเลยแบบนี้โอ้โหได้ออกคลิปเลย ไปเหมืองดีกว่ามั้งดีกว่า มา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 เร็ว <laughs> มีดูสตูดิโอโอ้จะได้ว่าไอ้เขาเป็น เอฟ ซี เราเนี่ยอันนี้ส่วนไหนไอ้ภูมิเนี่ยเลยไอ้ภูมิกาฬสินธุ์นี่บ้านพ่อผมนี่พ่อผมอยู่กาฬสินธุ์เลยสงสัยไอ้ภูมิเนี่ยเลยเนี่ย <laughs> มันชื่อว่าภูมิมันจำไม่ผิดเพราะว่าผมอ่านชื่อมันออกดีกว่าเราจะไม่ต้องใช้ปืนใช้อะไรเราไปใช้กระปั้นเดียวๆตัวตัวเลยลงมาลงมาเฮ้ยใครมากลางเลยมาขายอะไรแถวนี้ใบละสองบาท ก็คุ้มนะท่านผู้ชมครับ ผมว่าคุ้มเลยใบละสองบาทดีกว่ามาซื้อกับผมผมมีกี่ใบ ผมมีผมมี ผมมีเจ็ดใบแต่ผมขายห้าใบเฮ้ย ขายห้าใบในสิบวอแต่ผมขายเจ็ดใบเนี่ยยี่สิบวอนะครับ จะได้ว่าคุ้มโอเคครับคลิปนี้ผมว่าผมอัดมานานแล้วก็ไม่มีสาระเลยนะครับขอบคุณที่คนที่ชมดูนะที่นั่ง ทนผมนั่งพูดแล้วฟังผมมาพูดให้ฟังให้ดูให้อะไรนะครับก็โอ้โหก็ขอบคุณมากนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ ไม่ถูกใจไม่อะไรก็ที่ชอบ dislike ก็ขอให้
พ่อมึง ตาย